ครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคน วันนี้ผมจะพามาเข้าสวนครับ มาดูวิธีการผ่าดอกทุเรียน ดอกทุเรียนที่จะต้องผ่าก็มีพันธุ์ชะนีครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ผ่าการติดลูกมันก็จะยากขึ้นนิดนึง ถ้าเราผ่าดอกทำดอกผสมเกสรเนี่ย มันจะติด มันจะติดได้ทุกทุกดอกทุกลูกครับ เพราะการทำดอกอ่ะมันจะช่วยผสมเกสร ถ้าเราช่วยผสมเกสรมันจะติดหวังผลได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ชะนีครับ พันธุ์ชะนีที่จะต้องผ่าดอก เดี๋ยวเรามาดูการผ่าดอกทุเรียนชะนีครับ การเลือกผ่าดอกก็จะผ่าเอาเฉพาะที่ดอกกำลังกำลังจะบานครับ เดี๋ยวมาถูเดี๋ยวมาดูวิธีการการผ่าครับ อันนี้เราต้องขีบทิ้งหมดเลยครับ เหลือไว้เฉพาะเอาไว้แค่สามดอกครับ เมื่อเหลือไว้แล้วเราก็อ่าปิดปิดอ่าเกสรดอก ริมริมออกครับ เป็นเกสรริมริมดอก เหลือไว้เฉพาะก้านในครับ ก้านใน เราต้องจับเด็ดครับ เด็ดทิ้ง แล้วก็ปิดเกสรริมๆออกเหลือแต่เกสรในครับ เกสรในก็คือเกสรตัวเมียครับ นี่ครับ เหลือไว้ เดี๋ยวช่วง ประมาณ หนึ่งถึงสองทุ่มครับทุเรียนจะบานเต็มที่ก็ช่วงประมาณ หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม เราก็ไปเอาเกสร จาก ทุเรียนหมอนทองครับ คือเอาเกสร ทุเรียนหมอนทอง ที่กำลังบานนะครับเอามา เอาผู้กันไปป้าย เกสรตัวเมีย ตัวผู้ของทุเรียนหมอนทองแล้วก็เอามาป้ายมาป้ายตรงนี้ครับป้ายปลาย ทุเรียนชะนีครับ เราช่วยผสมเกสรครับจะได้ ติดลูก ถ้าเราไม่ป้ายเกสร ชนเอหมอนทอง มันก็จะไม่ติดลูกครับ เราต้องเอาเกสร จาก หมอนทอง เอามาป้ายตรงปลายนี้ครับ ถึงจะขึ้นติดลูก ครับ ก็ช่วงประมาณหนึ่งถึงสองทุ่มครับทุเรียนจะบานประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม สองทุ่มสามทุ่มครับแล้วแต่อากาศเย็นหนาว อากาศร้อนถ้าอากาศร้อนชื้น มีฝนมีฝนบ้างเนี่ย ทุเรียนจะบานเร็วถ้าอากาศหนาว ทุเรียนก็จะบานช้าหน่อยนึงอาจจะถึงสองทุ่มสามทุ่มครับ ครับเดี๋ยวช่วงประมาณหนึ่งถึงสองทุ่มก็จะเอาเกสร ตัวผู้ของทุเรียนหมอนเอามาป้ายครับ นี่ดอกหมอนกำลังบานครับ เราก็เอาเอา ผู้กันหรือแปรงเอามาปัดปัดครับ เพื่อเอาเกสร ของ ตัวผู้ดอก หมอนเอาไป ป้ายเกสร ตัวเมียของดอกชะนีครับที่เราผ่าไว้ แค่นี้ครับนี่จะมีผงขาวๆติดแปรง เอาผงตรงนี้ครับ ไปป้ายตรงปลายเกสร ตัวเมียของดอกชะนีครับ ที่เราผ่าไว้แล้ว นี่ครับดอกชะนีกำลังบาน ที่เราผ่าไว้ นี่ก็เอาเกสร ตัวผู้จาก ทุเรียนหมอนที่เราไปปัดมา ครับเอามาถูปลาย ปลายเกสร ของตัวเมีย ดอก ชะนีครับ ปัดถูไปถูมาสอง สองสามทีครับถูเบาๆครับ ถูแรงเดี๋ยวเกสรปลายเกสรจะหัก ถูเบาๆสองทีสามทีครับถูไปถูกลับ ครับ แค่นี้ก็ก็ติดลูกแล้วครับ การผ่าดอกชะนีก็เพื่อให้มันติด ขึ้นลูกดี หวังผลได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วลูกจะสวย กลมสวยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ